พยากรณ์ฝนล่วงหน้าจากโมเดลของ ECMWF นะคะวันที่ 14 ไปจนถึง 23 ธันวาคม 2565 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะในช่วง 14 ถึง 23 ธันวาคม 65 ระบบของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเริ่มแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เป็นระลอกระลอกทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าหลายพื้นที่และมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณยอดดอยและยอดภูดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลงด้วยนะคะสำหรับภาคใต้ในช่วง 14-16 ธันวาคม 65 ฝนจะลดลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่เน้นในส่วนของภาคใต้ตอนล่างต้องระวังฝนตกหนักฝนสะสมเมื่อลมหนาวพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นด้วยพี่ๆน้องๆชาวเรือชาวประมงทุกท่านควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วง 17-18 ธันวาคม 65 จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักอีกหนึ่งครั้งเมื่อมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงในช่วง 19-22 ธันวาคม 65 จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกทำให้ตอนบนของประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกนะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปหรือ ECMWF ออกมาอีกกีจะแจ้งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบดูแลสุขภาพทุกท่านคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย